Going under. Oh.
ก็ขอกราบสวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับทีเด็ดเฮียหมูนะ วันนี้ผมจะเข้ามาชมเว็บนะ พาทุกคนเข้ามาชมเว็บ #888 นะเผื่อคนที่สนใจนะครับ จะมีกลุ่มนำเล่นสำหรับ VIP นะครับ ก็จะเป็นกลุ่มบาคาร่านะครับ กลุ่มบอลสดนะครับ พาบวกกันตลอดทั้งวันเลยนะครับ ในกลุ่มก็จะมีประมาณ2หรือถึง300 คนเลยนะครับ ที่ เล่นตามพวกเซียนนะครับแต่วันนี้ผมจะพามาเล่นคาสิโนออนไลน์นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาเล่นก่อนที่ห้อง Evo Casino นะครับสำหรับวันนี้ คาสิโนออนไลน์ในเว็บนี้ก็จะมีทั้งหมด 13 ค่ายนะครับ ค่ายกีฬาก็จะมีทั้งหมด 2 ค่าย สล็อตก็ 13 ค่ายนะครับสำหรับเว็บนี้นะ แต่วันนี้ที่ผมพามานะ ผมจะพามาเล่นเป็นค่าย Evo จะเป็นบาคาร่าสายฟ้านะครับ ทีเด็ดของ ผมเลยนะ ขออภัยนะครับ เดี๋ยวผมปิดเสียงก่อนนะ โอเคนะ เนี่ยนะครับ นี่นะครับทีเด็ดอยู่ตรงนี้นะครับ มุมซ้ายมือล่างเห็นไหมครับ มันจะสุ่มไพ่สายฟ้าขึ้นมานะครับ นี่นะครับ ฝ่ายเจ้ามือนะครับ หรือ สีแดงครับ จั่ว8ขึ้นมานะครับดูคูณ8กับ9นะครับ เมื่อกี้คูณ4คูณ3คูณ12เลยครับ ถ้าชนะไป เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูก่อนนะ ไม้นี้ สามารถเดิมพันขั้นต่ำได้20 บาทผมขอไปที่ player ก่อนเลย ไม้แรก ผมลืมบอกไปนะครับ มันจะหัก มันจะให้บวก 20% นะครับ ของจำนวนเงินที่เราแทงนะครับ บวกค่าสายฟ้านะครับ 20% แทง20 ก็โดนหักไป4 บาทนะครับ เห็นไหมเขาคูณอีกแล้วครับ เขาคูณ3นะครับ เรา2แต้ม เขาว่าไง เขาจั่วอะไรออกมาเขาป๊อก9นะครับ เขาคูณนะครับ รอบนี้ เปิดมาไม้แรกก็ไม่ดีเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูไม้ต่อไปนะ ไม้ต่อไปของเรานะ แบงเกอร์จะไหลขึ้นอีกเม็ดเปล่า ผมไปที่ player เหมือนเดิม80 บาท100ไปเลยนะครับ บวกค่าสายฟ้าไปด้วย20 บาทนะครับ เป็น120 บาทนะครับ เผื่อเราได้สายฟ้านะสำหรับบาคาร่าสายฟ้านี้ ผมเคยบวกไป 15,000 เลยนะครับ แทง400บวกไป 15,000 เลยนะ คูณยับยับเลยนะครับ รอบนั้น รอบนี้เราก็บวกมาอีก100 บาทนะครับ แต่ก็ยังหักค่าสายฟ้าอยู่ดีนะครับ20 บาทนะครับผม ตอนนี้เราได้ทุนเรากลับมาแล้วกำไรเพิ่มมาอีก40 บาทเนาะ ไม้นี้นะครับ ไม้นี้ ไม้นี้ไปที่ banker เลยนะครับ100 บาทนะครับสำหรับไม้นี้ มาลุ้นสายฟ้ากันนะครับมี9กับ8นะครับขอ2ตัวนี้ออกมาได้ไหม โอ้โห6โพดำมาทำไมหาอะไรเนี่ย เราปอก9นะครับแต่ไม่คูณนะครับผม สำหรับบาคาร่าสายฟ้านี้ก็ถือว่า เหมาะนะครับกับคนชอบลุ้นนะครับลุ้นสายฟ้าหาสายฟ้านะครับรอบนี้เดี๋ยวผม ตามไปที่ banker นะครับ100 บาทนะครับตอนนี้เราก็บวกมา2ไม้ติดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นนะครับอันนี้ผมแค่มาเล่นเป็นแนวทางเฉยๆนะครับสำหรับเว็บ Hattrick 888 นะครับว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับ ค่ายอื่นๆนะ แต่วันนี้ผมขอมาที่ค่ายสายฟ้าก่อนนะค่าย Evo Baccarat นะ เรา6แต้มนะครับแต่เราคูณ5ถือว่าไม่ได้นะครับอย่างนี้เราต้องชนะเท่านั้นนะครับเราถึงจะได้คูณนะ รอบนี้นะครับเดี๋ยวเราจัดไปเลยเอากดแทงผิดนะครับ แทงใหม่นะครับ แทงไปที่300 บาทครับ ได้ถึงได้ จะได้หรือจะเสียผมก็ขอพอแค่นี้นะครับถ้าเก็บไม้นี้ออกมา อันนี้ผมแค่มาเข้ามาเล่นเป็นแนวทางเฉยๆครับ เพื่อนๆอาจจะสงสัยใช่ไหมครับเห็นผมพูดถึงเว็บผมบ่อยๆนะครับเป็นเว็บ Hattrick 888 นะครับ ไม้นี้เราบวกเรียบร้อยนะครับ ดูนะครับ ตอนนี้กำไรเราก็มา300กว่าบาทแล้วนะ ผมแนะนำเลยครับถ้ากำไรขึ้นมาอย่างนี้ให้เราพอนะครับแต่ผมอยาก จวดอีกสักเม็ดอะเม็ดสุดท้ายของเรา ตัดเศษไปเนาะเห็นไหมครับซ้ายมือล่างเราจะมี 1,500 นะครับ 1,500 กำไร200ไม้นี้ผมจะขอพอแล้วนะครับถ้าผมบวกนะ เปิดหน้าสีมาเขา4แต้มนะครับ ใบหลัง6กูบอดดีเงี้ยโอ้โหเขาบอก เขา9หลังเรา8หลังนะครับ มันเจ็บใจไหมอย่างนี้ โอเคครับผมไม่เล่นแล้วนะครับ เราต้องรู้จักหักห้ามใจตัวเองนะครับ ไม่แนะนำให้เล่นตัว <laughs> ขออภัยครับโอ้โหลิ้นล้วนหน่อยครับเมื่อคืนจัดหนักไปหน่อย ไม่แนะนำให้เล่นต่อนะครับถ้าเราได้กำไรแล้วนะ ทางผมนะครับก็ขอฝากนะครับก่อนที่จะไปนะผมก็ขอฝากนะเป็นกลุ่ม นำเล่นนะครับระดับ VIP นะอัตราเข้า 80-90% เลยนะครับสำหรับกลุ่มของผมนะ พากันบวกตลอดทั้งวันเลยนะจะมีกลุ่มบาคาร่ากลุ่ม นำเล่นบอลนะ หากใครสนใจนะครับก็ สามารถแอดมาได้นะครับ @hattrick888 นะครับผม ถ้าพิมพ์ไม่ถูกนะเดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ใต้คลิปนะครับผมผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ